สวัสดีครับ วันนี้ช่อง ออสการ์ DIY นะครับ เราจะมารีวิวเครื่องวัดน้ำปุ๋ยนะครับ เครื่องวัด EC นะครับ ซื้อมาจากแอปแอปหนึ่งนะครับ ราคา 65 บาทครับ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในถุงนะครับ ห่อกันกระแทกมาให้อย่างดีนะครับ มีซองหนังใส่เครื่องแถมมาให้ด้วยนะครับ คู่มือมาให้ด้วยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ ตัวเครื่องเป็นพลาสติกนะครับ ใส่ถ่านเม็ดกระดุมมาให้แล้วนะครับ กดปุ่ม on หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเปิดเครื่องนะครับ นี้สามารถบอกอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ เป็นองศานะครับ เห็นไหมครับ เครื่องมันจะโชว์อยู่ที่ตอนนี้ 36 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองวัดค่าน้ำนะครับ ของผักไฮโดรโปนิกที่ผมปลูกไว้นะครับ ว่าค่าน้ำเหมาะสมกับการปลูกไหมนะครับ ตอนนี้ผักของผมก็อายุ 10 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดค่าน้ำกันนะครับ ตอนนี้ค่าปุ๋ยค่า EC อยู่ที่ 768 น่าจะต้องเติมปุ๋ยเพิ่มนะครับ เดี๋ยววัดดูอีกครั้งนะครับ ว่าค่ามันได้ใกล้เคียงไหมนะครับ ตอนนี้ผมยกขึ้นมาค่าจะเป็นที่ 00 นะครับ เมื่อกี้ได้ 700 กว่านะ ใกล้เคียงนะครับ ค่าครั้งที่ 2 ก็ได้ 768 โอเคครับ เดี๋ยวต้องเติมปุ๋ยแล้วครับ เดี๋ยวลองมาวัดค่าน้ำอีกกล่องหนึ่งลองดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ค่าน้ำอยู่ที่ 804 นะครับ กล่องที่ 2 นะครับ อันนี้ปุ๋ยก็น่าจะขาดครับ สรุปนะครับ เครื่องวัดค่าปุ๋ย เครื่องวัดค่า EC ในน้ำนะครับ ราคา 65 บาทนะครับ ใช้ได้จริงอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง ออสการ์ DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ